สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ยายหนูจะพาเพื่อนๆไปขึ้นเครื่องบินกันค่ะ เดินทางไปเมืองไทยกันนะคะนะ พร้อมกันหรือยังคะเพื่อนๆยายหนูก็ตื่นตั้งแต่เช้ามืดเลยเนาะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะพ่อมดกับพี่เอ็มก็มา เราก็พร้อมกันเดินทางนะคะโหลดกระเป๋าขึ้นรถ truck ของพี่เอ็มนะคะแล้วก็พี่มดขับมาให้นะคะโดยที่มีฮาร์ดเนี่ยนั่งมาเป็นเพื่อนด้วยเพราะเดี๋ยวพี่มดขากลับเนี่ยเขาจะได้มีเพื่อนนั่งคุยไปเนาะ ส่วนขาไปนี่เรากำลังเดินทางไปที่สนามบิน ที่ซีแอตเทิลนะคะรัฐวอชิงตันนะโดยลุงชักเป็นคนขับรถนะคะ แล้วก็ยายหนูนั่งหน้ากับลุงชักนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะมี พี่เอ็มนะพี่มดแล้วก็ฮาร์ดนะเราก็เดินทาง ตามเวลานะคะก็คือเครื่องจะออกนะคะ 11 โมงนะ 11 โมง 20 นาทีเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปถึงที่สนามบินเนี่ยก่อน 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะต้องมาถึงก่อน 2 ชั่วโมงก็คือออกจากบ้าน 7 โมงขับมา 2 ชั่วโมงมาถึงที่นี่ก็ 9 โมงนะคะ9 โมงเช้า มาถึงเนี่ย มันที่จอดรถมันหายากมากนะคะพอดีเราช่วงที่ว่าพอเราเข้าไปเสียบปุ๊บเนี่ยมันมีรถเก๋งคันหนึ่งเป็นของคนแขกนะคะมาจอดตรงท้ายเราพอดีเนี่ยคันนี้นะ น่าจะเป็นคันสีดำนี่คือเขาจอดแบบแค่ครึ่งค่อมเลนนะเพื่อนๆแล้วเกิดอุบัติเหตุกันนะคะเปิดประตูไปกระแทกนี่ก็ ยายหนูมาถึงก็โหลดเลยนะคะมีน้องผู้ชายคนเมื่อกี้นี่เป็นคนไทยนะคะชื่อน้องปอมนะคะก็ จับกระเป๋าพลาสติกของยายหนูนะกระเป๋าสุดหรูนะคะ โหลดลงใต้ท้องเครื่องให้ยายหนู4ใบของพี่เอ็มอีก2ใบแล้วก็พาเราเดินทางลัดมาที่ช่องเพื่อที่จะมาเช็คอินนะคะสแกนลำตัวอะไรต่างๆนะ แล้วตรงนี้เราก็มารอขึ้นเครื่องอีกนะคะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในเครื่องแล้วนะคะแต่เป็นของสายการบินเดลต้านะคะเพราะว่ายายหนูจองของเกาหลีเขาเป็นเขาเรียกก็เหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเครือข่ายกันประมาณแบบนั้นนะคะเป็นเครื่องบินที่กัปตันบอกว่าเป็น brand new เลยนะคะแต่ว่าเบาะเนี่ย ค่อนข้างที่จะแคบนะคะตอนนี้เราก็ เครื่องก็ออกแล้วนะคะค่อยๆเคลื่อนตัวนะยายหนูจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูเนาะเพราะว่า จากที่ยายหนูดูคลิปมาเนี่ยไม่ค่อยเห็นมีใครนะที่จะทำคลิปพาเพื่อนๆบินนะคะ <laughs> ยายหนูจะพาเพื่อนๆบินนะเพราะเขาไม่ได้ห้ามนี่ว่าไม่ให้ ใช้โทรศัพท์นะไม่เห็นมีใครห้ามยายหนูก็ถ่ายมาตลอดเลยนะแต่ว่าพอที่ถึงที่เกาหลีเนี่ยเขาห้ามนะเขาสั่งว่าให้ปิดโทรศัพท์ไม่ให้ใช้ นะตอนนี้เครื่องก็ขึ้นแล้วนะคะ แอนลอยขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนะเราบินไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวยายหนูจะพาไปดูนะคะว่าช่วงที่เราอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆหลายๆคนไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยขึ้นเครื่องบินด้วยซ้ำไปนะ เราก็พามา ชมกันเลยนะยายหนูจะพาขึ้นเครื่องวันนี้ <laughs> นะไม่รู้จะคุยอะไรนะคะเพราะว่ามันพามันขึ้นเครื่องอะเนาะ มันก็ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยมันไม่เหมือนเล่าเรื่องชีวิตเนี่ยคุยไปได้เรื่อยเฉยนะ วันนี้คือยายหนูรู้สึกตื่นเต้น ทุกครั้งที่ยายหนูทำอะไรที่แปลกใหม่ที่เมืองไทยไม่มีเนี่ย ยายหนูมักจะคิดถึงคนที่อยู่เมืองไทยเสมอนะคะว่าอยากให้คนที่อยู่เมืองไทยเขาได้เห็นตอนนี้ก็ เครื่องขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆก็ เหมือนมันช้าแต่จริงๆมันไม่ช้านะคะเพราะว่ามันไกลเนาะ มันไกล ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะเมืองซีแอตเทิลนะคะเมืองรัฐวอชิงตันที่ยายหนูอยู่เนี่ยหิมะลงก็จะลงไม่เยอะนะคะจะตกอยู่แค่บนยอดเขานะส่วนลงไปถึงที่พื้นดินกันจริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่ช่วงระยะเดียวเท่านั้นนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทะเลนะคะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นอ่าวเหมือนอะไรแบบนั้นนะพอทางแถบที่ยายหนูอยู่เนี่ยจะมีภูเขาจะมีทะเลเป็นเวิ้งเป็นเว้าแบบนี้นะคะทำให้เราจะไม่ค่อยพบกับภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ นี่นะคะบน เทือกเขา ทางรัฐวอชิงตันเนี่ยจะมีเทือกเขาแบบนี้นะคะทางแถบที่ยายหนูอยู่เนี่ยเป็นเทือกเขาแบบนี้ซึ่งไม่มีคนพักอาศัยนะมันจะมีอยู่แถบนึงแล้วก็ติดไปทางชายแดนแคนาดาด้วยนะ ถ้าจะให้ยายหนูเดานะคะพิกัดที่เขา ทางเส้นทางการบินเนี่ยเขาจะบินไม่ คือเหมือนกับบินให้มันอยู่ใกล้ๆกันกับแผ่นดินให้มากที่สุดนะให้อยู่ตื้นๆนะไม่ได้บินข้ามกลางมหาสมุทรนะ อันนี้ก็สวยงามนะคะเพื่อนๆหิมะตกอยู่แค่บนยอดเขาเท่านั้นนะ เป็นเทือกเขาน่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเทือกเขาเมาเบเกอร์หรือเปล่าหรือว่าเลเนียนะคะ ก็คือทางแถบ คือมันบินขึ้นมาไกลอะเนาะยายหนูก็ไม่แน่ใจ ว่าเป็นเทือกเขาอะไรแต่ก็อยู่ในแถบของวอชิงตันกับขึ้นมาทางที่ยายหนูอยู่นี่แหละนะทางตอนเหนือเขตชายแดนทางแคนาดานี่แหละนะ นี่ลักษณะของภูมินะภูมิศาสตร์นะคะภูมิประเทศก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะเพื่อนๆมองมุมไกลมองมุมสูงๆยายหนูพยายามที่จะถ่าย คลิปวิดีโอให้เยอะๆนะคะเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ พอเราขึ้นมาได้ที่สักพักหนึ่งนะคะเขาก็จะบอกให้เราปลดเข็มขัดได้นะ หลายๆคนก็ปลดเข็มขัดก็จับ นู่นจับนี่นะลุกขึ้นเดินลุกขึ้น เริ่มผ่อนคลายนะเข็มขัดนี่จะให้รัดเฉพาะแค่ช่วงที่เครื่องบินขึ้นนะคะเพื่อนๆนะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะขึ้นไปปุ๊บเราต้องรัดเข็มขัดก่อนนะคะขึ้นรัดเข็มขัดก่อนใน ยิ่งในช่วงที่ขณะที่เครื่องบินกำลังขึ้นเนี่ยมันอันตรายนะสมมติว่าอันนี้ PM ก็จ้องดูทีวีนะหนังเก่งนะ แดดก็บอกว่าชอบดูแต่เป็นหนังการ์ตูนนะ Animation นะคะชอบดูแบบนั้น ส่วน จริงๆ PM จะต้องมานั่งคู่กับยายหนูเนาะเราซื้อตั๋ว PM จะต้องมาอยู่ติดหน้าต่างแล้วก็ยายหนูถัดมานะนี่ก็จะให้ดูว่าเครื่องบินเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนี่ออกจากซีแอตเทิลแล้วนะคะ อันนี้ยายหนูถ่ายจากจอที่อยู่ที่หลังเบาะเนาะหลังเบาะของคนนั่งข้างหน้านะมันก็จะมีจอโทรทัศน์ให้เราดูหนังดูอะไร <coughs> แต่ว่าเครื่องบินสายการบินเดลต้าเครื่องใหม่เนี่ยไม่มีเกมให้เล่นนะแต่จะมีหนังให้ดูนะ มันจะบินขึ้นไป ทางแถบที่มันมีแผ่นดินนะคะจะไม่ดูลักษณะที่ยายหนูเดาแล้วจะไม่ค่อยออกไป ทางทะเลลึกสักเท่าไหร่นะ พิกัดก็จะบินอยู่ ใกล้ๆนะบินขึ้นมาทางเหนือทางแถบ แคนาดานะคะแล้วก็เลาะมาทาง จะเรียกว่าอะไรโคเดียกนะคะเป็นเกาะโคเดียก นะก็เลาะเรื่อยๆมาเหมือนทางเลาะทางแถบ阿拉สกามาถ้าให้ยายหนูมองดู ทางพื้นดินเนี่ย ทางแผนที่เนี่ย ก็คือเขาไม่ได้วิ่งไม่ได้บินนะไม่ได้บินผ่ากลางแบบว่าจากซีแอตเทิลตรงดิ่งไปที่เอเชียเขาไม่ได้บินแบบนั้น นะเขาไม่ได้บินแบบนั้นเขาจะบินอ้อมๆไปตามเลาะไปตาม ชายทะเลนะที่มันตื้นๆที่มันตื้นๆมากกว่านะคะเพื่อนๆสังเกต เพื่อที่ว่านะถ้ายายหนูให้ยายหนูเดาอีกแหละเดามั่วไปหมดแหละยายหนูอะนะ เพื่อที่ว่าถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะเกิดเครื่องบินตกขึ้นมาเนี่ย มันจะพบซากเครื่องบินได้ง่ายกว่านะคะถ้าไปตกกลางทะเลเนี่ย ค่อนข้างที่จะกู้ซากได้ยากนะคะ แต่ถ้าตกอยู่ทางแถบใกล้ๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นการแบ่งเวลานะคะของแต่ละรัฐ ที่อยู่ใน อเมริกานะคะรัฐนิวยอร์กรัฐนั่นรัฐนี่นะคะก็จะแบ่งเวลา เครื่องนี้นะคะจออันนี้ก็จะบอกดีนะยายหนูไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ที่เขาจะบอกแบ่งเวลาแบบนี้นะก็เลยตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ถ่ายอัดคลิปมาตลอดเลยนะเพื่อที่จะเอามาทำคอนเทนต์ นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็จะบินอยู่ใกล้ๆที่มันมีแผ่นดิน นะเขาจะไม่ได้บินออกกลางทะเลมหาสมุทรนะ นะคนก็อันนี้เริ่มมาแจกแล้วนะคะแจกน้ำดื่มแจกอาหารนะคะอาหารของที่นี่ถามว่าอร่อยไหมรสชาติไม่ได้เรื่องนะคะตั้งแต่ก่อนโควิดเนี่ยจะรสชาติดีหน่อยหลังโควิดมาเนี่ยรู้สึกว่าแม่ครัวเนี่ยฝีมือไม่ได้เรื่อง เป็นไก่สเต็กนะคะเพื่อนๆเราเลือกสเต็ก ลุงก็เข้าใจว่าสเต็กคงเป็นสเต็กเนื้อนะคะแต่ไม่ใช่สเต็กเนื้ออันนี้เป็นสลัดนะคะเป็น สลัดก็เหมือนกับเป็นเมล็ดธัญพืชนะอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะแล้วก็ไอศครีมนะคะเป็นไอศครีมคาราเมลนะคะซอสก็คือออกเค็มๆนิดๆมีคาราเมลอยู่ ส่วน อันนี้ของยายหนูนะคะเป็นกิมจินะคะเป็นกิมจิกับ เนื้อไก่ เนื้อไก่แล้วก็กิมจิ เราเลือก spicy เขาก็เอามาส่วนอันนี้เป็นช้อนนะคะเพื่อนๆช้อนที่เขาแจกสมัยก่อนนี้นะคะจะเป็นช้อนสแตนเลสนะคะยายหนูขโมยประจำขโมยกลับบ้านเพื่อที่จะเอาส้อมเนี่ยมาใช้จิ้มผลไม้นะคะแล้วก็เอาช้อนเนี่ยไปชงกาแฟแต่วันนี้นะคะ เขาแจกเป็นไม้ไผ่เพื่อนๆนี่เป็นช้อนไม้ไผ่นะทำมาจากไม้ไผ่นะคะ แข็งแรงเลยนะคะแข็งแรงไม่อ่อนยวบยาบนะคะ ช้อนสแตนเลสอ่อนกว่าอีกนะช้อนสแตนเลสที่เมืองไทยเราอ่อนกว่า นะคะนี่เขาก็มาเสิร์ฟว่าจะต้องการรับ พวกเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมเราก็ red wine เลยนะคะ ยายหนูชอบ red wine เพราะอะไรเวลาเราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วดื่ม red wine เข้าไปสักหนึ่งแก้วนะเพื่อนๆหลับปุ๋ยค่ะ หลับดีจริงๆนะคะแต่ปัญหาของยายหนูก็คือเด็กที่นั่งข้างหลังชอบเอาเท้ามากระทุ้งมาถีบมาอะไรแบบนี้นะเกลียดมากเลย ยิ่งเกลียดยิ่งเจอนะคะการเดินทางนะเกลียดเด็กเล็กร้องก็เจอไอ้นี่เกลียดเด็กมากระทุ้งขากระทุ้งพนักพิงก็เจออีกนะ <laughs> แปลกมากเลยทำไมชอบเจอ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นสันๆนูนๆนั่นก็คือแผ่นดินนะคะ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนั่นคือน้ำนะคะคือน้ำ เราก็อันนี้เป็นการแบ่งเขตนะคะแบ่งเขตเวลา ว่าเราอยู่แถบไหนเวลาเท่าไหร่นะคะในประเทศสหรัฐอเมริกา เวลาไม่ตรงกันนะคะแต่ละรัฐเวลาไม่ตรงกันไม่ใช่อยู่ประเทศเดียวกันเวลาจะเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่นะคะ เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยกว้างใหญ่มากนะคะกว้างใหญ่เหมือนหลายๆประเทศมาอยู่รวมกัน นะอันนี้ก็เป็นภาพคล้ายๆกับกาแล็กซี่เลยเนาะ อันนี้หนูพยายามที่จะ อธิบายนะคะแต่ว่าเราก็ อ่านไม่ค่อยถูก <laughs> ว่ามันอยู่ในเมืองไหนมันอยู่ในประเทศไหนตรงนี้จะผ่านมาที่เกาะ คาดิแอกนะคะแล้วก็เป็น พื้นดินของ รัฐ阿拉สกานะคะ ก็จะบินหักมุม หักมุมลงแล้วนะคะ บางทีเนี่ยจอเขาก็ตั้งมาไม่ค่อยจะ ไม่รู้เหนือรู้ใต้เขาก็จะหมุนไปแบบนี้นะยายหนูก็จะอธิบายไม่ถูก นะก็ดูไปนะคะเพื่อนๆเรานี่คือเครื่องบินที่บินอยู่ที่ยายหนูนั่งอยู่นะคะ เขาก็จะจำลองออกมานะคะว่าขณะนี้เรากำลังบินอยู่เหนือน่านน้ำอะไรนะคะอยู่แถบไหน นะประเทศอะไรแผ่นดินอะไรใกล้จะถึงตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นั่งตูดด้านเลยนะคะเพื่อนๆนะจากซีแอตเทิลไปที่เกาหลีเนี่ย12 ชั่วโมงนะคะบิน12 ชั่วโมง ห้องน้ำก็คับแคบนะคะ เข้าไปนี่หมุนตัวไม่รู้จะหมุนยังไง คือรู้สึกอึดอัดนะกับการขึ้นเครื่องบินลำนี้นะ เดลต้านะคะเครื่องบิน brand new ที่ทำมาใหม่เขาจะมีอินเทอร์เน็ตให้ในเครื่องบินเฉพาะแค่ช่วงที่เครื่องบินขึ้นนะคะพอเครื่องบินขึ้นเสร็จปุ๊บสัญญาณจะหายแต่ตอนช่วงที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนตัวออกแล้วลอยอยู่เนี่ยเราสามารถใช้โทรศัพท์ได้เลยนะ มันก็แบบไม่ใช่ลอยอยู่สิ เครื่องแล่นอยู่เนี่ยเครื่องล้อหมุนแล้วเนี่ยล้อหมุนแต่ยังไม่ได้ลอยตัวเนี่ยยังใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้อยู่นะ ยายหนูทดลองดูแล้วส่งข้อความไปให้ลูกให้หลานอะไรแบบเนี้ยบอกเพื่อนๆว่าเครื่องขึ้นแล้วนะหรืออะไรแบบเนี้ยนะสัญญาณใช้ได้แต่พอเครื่องแหงนขึ้นลอยขึ้นปุ๊บสัญญาณหายนะ ตัดสัญญาณไปพอเครื่องแตะลงพื้นนะคะ สัญญาณมาเลยนะอินเทอร์เน็ตนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาหลายๆคนก็ติดต่อไปหาญาติพี่น้องว่าเครื่องลงแล้วนะอะไรแบบนี้นะก็ความทันสมัยของมันนะดีขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะคะแต่ว่าเครื่อง มันจัด เบาะเนี่ยแคบมากนะแล้วก็หัวเข่าก็ชนก็คือถ้าปกตินั่งกันธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ยยังไม่ได้ปรับเบาะอะไรนะ ถ้าสมมุติเราทำอะไรตกลงพื้นเนี่ยเราก้มหยิบไม่ได้เพื่อนๆหัวติด คือก้มเนี่ยหัวแล้วเนี่ยชนกับเบาะข้างหน้าหยิบไม่ได้เลย นะคะซึ่งมันอึดอัดนะมันรู้สึกอึดอัดมากนะยายหนูไม่ชอบเดลต้านี่ไม่ชอบเลย นะ ทีแรกว่าไม่ชอบสายการบินเอเชียนาแอร์ไลน์หรือว่าไม่ใช่เอเชียนาเอเชียนาโอเค ยายหนูไม่ชอบ อะไรนะ ที่พูด North South ใช้อะไรวะ เดี๋ยวอย่าไปพูดเลยสายการบินจีนน่ะเครื่องเก่ามากอันนั้นนะแล้วเหม็นเยี่ยวด้วยทำความสะอาดไม่เอี่ยมเหมือนเช็ดเช็ดลวกๆกันนะ แต่ว่าของเอเชียนาแอร์ไลน์เนี่ยรู้สึกจะเป็นไต้หวันนะยายหนูถ้าจำไม่ผิดนะยายหนูว่าเป็นของสายการบินของประเทศ เกาหลีเอ้ยของประเทศไต้หวันนะ ก็ บินไปเรื่อยๆนะยายหนูก็พา เพื่อนๆพยายามที่จะอธิบายเรื่องในแผนที่อันเนี้ยนะยายหนูก็อธิบายยากมากก็ เวลานั่งอยู่ในเครื่องไปเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะไปอัดคลิปอะไรนะก็ได้แต่เปิดหน้าจอนี่แหละแล้วก็พยายามที่จะ อัดมาแล้วก็จะเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะว่านี่หน้าจอทีวีนะ มันเป็นแบบนี้นะมันโชว์ให้เราเห็นนะว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนะปลายทางเป็นเวลาเท่าไหร่ต้นทางเป็นเวลาเท่าไหร่อะไรประมาณแบบนี้ก็อาจจะมีการซ้ำๆบ้างเนาะ ที่ซ้ำๆเนี่ยแต่เครื่องบินที่มันบินอยู่มันไม่ซ้ำนะ แต่ภาพมันก็จะหมุนเวียนกันไปแบบเนี้ยซ้ำแบบเนี้ยแต่เครื่องบินก็บินของมันไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็อยู่เหนือญี่ปุ่นแล้วเห็นไหมเพื่อนๆนะมาถึงญี่ปุ่นแล้วนี่ เรามาดู ข้างบนบ้างนะว่ามันติดลมบนเนี่ยมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะนี่ก็คือบรรยากาศเหนือเมฆนะการบินเหนือเมฆ ยายหนูมาเหนือเมฆนะเพื่อนๆ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าคนเหนือเมฆคนมาเหนือเมฆนี่คือคนที่ พิเศษกว่าคนอื่นนะคะไอ้ห่าคนนี้มีอะไรพิเศษวะ <laughs> มาเหนือเมฆ มีเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนฉลาดเป็นคนที่คิดเอาเปรียบมาเหนือเมฆอะไรแบบนี้หรือเปล่านะความหมายก็ถึงอินชอนแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็ถึงสนามบินเกาหลีแล้ว นี่เครื่องแบบนี้เลยนะก็หยุดแบบนี้แสดงว่ามันถึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูช่วงตอนเครื่องลงกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง นะตอนนั้นเราดูเครื่องขึ้นแล้วเนาะ เช้าวันนี้ก็ตื่น5 ทุ่มนะ พอดีมีเพื่อนๆดูคลิปของยายหนูแล้วก็บอกว่าไม่มีเสียง โทรศัพท์มายายหนูตื่นเลย <laughs> คือเขาเข้าใจว่ายายหนูทำคลิปสดนะคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นเทปแล้วนะ เพราะยายหนูนอนหลับแล้วก็เลยตื่นมาดีเหมือนกันเงียบๆนะเราก็มาทำคลิปซะ อัดเสียงลงไปนะจะได้ไม่ต้องมีเสียงคนอื่นรบกวนเนาะ ขณะนี้ก็อยู่ที่สักประมาณตี 1ยายหนูไม่ได้ดูนาฬิกา ใช้การตัดต่อในโทรศัพท์มือถือนะคะในคอมพิวเตอร์ยายหนูนี่ จะไปตัดต่ออยู่ที่หลังบ้านนะ YouTube Studio เนี่ยมันจะให้เรายืนยันว่าเป็นตัวตนทีนี้เวลามันส่งข้อความส่งอะไรมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะขึ้นช้านะไม่ทันพอไม่ทันก็หมดเวลาเหมือนมันให้รหัสให้โค้ดมาให้เราพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ ไม่มีเวลาที่จะมานั่งศึกษานะยายหนูอะ เพราะว่าจะต้องเอาเวลาไปทำธุระให้เสร็จก่อนด้วยเนาะนี่ก็มาอยู่ถึง3วันแล้วนะเพิ่งจะได้ตัดต่อคลิปนี้นะคะ เพียงแต่แค่อยากให้เพื่อนๆได้เดินทางขึ้นไปทริปเดียวกับยายหนูด้วยเนาะ ตอนนี้ก็ลดความเร็วลงมานิดนึงนะ ลดหรือเพิ่มแล้วเนี่ย <laughs> นะก็เป็น อินชอนแล้วนะจ๊ะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนิ้วยายหนูนี่ชี้ให้ดูนะคะเป็น speed นะ เบจิงทางซ้ายมือนั่นเป็นจีน นะก็คือปักกิ่งนั่นเองนะนี่เป็นการ อยู่เหนือเมฆนะคะเป็นการบินเหนือเมฆ เมฆเนี่ยเป็นชั้นๆนี่เหนือเมฆจริงๆเหมือนปุยฝ้ายเหมือนสำลี นะมัน คืออารมณ์มันไม่รู้ว่ายายหนูตื่นเต้นน่ะยายหนูอยากให้เพื่อนๆได้เห็นน่ะ นะก็พยายามที่จะอัดคลิปเพราะว่าที่เดินทางมาจากซีแอตเทิลเนี่ยนะ มันสว่างตลอดเลยนะคะนี่เราเห็นเมือง เกาหลีแล้วนะเห็นแผ่นดินเกาหลีแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าเมฆนะมันลอยอยู่อีกชั้นหนึ่งเวลาเครื่องบินบินเนี่ยไม่ได้อยู่ใต้เมฆนะ มันจะอยู่เหนือเมฆขึ้นไปอีกนะ เราแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าเราไม่เห็นอะไรเลยแต่จริงๆแล้วมันมีเครื่องบินบินอยู่นะเหนือเมฆเมฆมันบังอยู่ ลงแล้วนะคะค่อยๆลง จะมีบางช่วงที่เครื่องบินเนี่ยเอียงนะคะหมายถึงเขาเลี้ยวโค้ง <laughs> เครื่องบินเลี้ยวโค้ง คือยายหนูก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะตื่นเต้นกับยายหนูไหมอ่ะแต่เราตื่นเต้นไงเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูเนาะ ค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะแถวนี้จะเป็นเมืองท่านะคะเป็นเหมือนกับท่าเทียบเรือ นะยายหนูก็เคยไปเที่ยวมาแล้วนะคะเมื่อสมัยก่อนมีแฟนเป็นกัปตันเรือ คุยสักนิดนึงดีไหม เป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยเนาะแต่ก็ชอบอวดนะ คนหลายผัว อันนั้นเป็นแค่แฟนอย่างเดียวเนาะ นี่ก็เป็นสะพานเป็นถนนที่เขา สร้างมาบนทะเลนะคะเป็นสะพานนะคะเพื่อนๆนะข้ามทะเล ซึ่งยายหนูคิดว่า ความไกลของสะพานเส้นนี้นะเราสามารถมันจะพอๆกันกับที่ ประเทศไทยเราจะสร้างจาก น่าจะเป็นทางแถบสัตหีบมากกว่านะที่จะสร้างข้ามมาที่ชะอำที่หัวหิน คิดว่าน่าจะเป็นสัตหีบกับหัวหินมากกว่านะสะพานที่เขาจะสร้างใหม่นะ ก็จะทำให้การเดินทางของนักท่องเที่ยวนะคะสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ จะลงแล้วนะคะเครื่องจะแตะพื้นแล้วนะคะ ตอนที่ยายหนูนั่งอยู่บนเครื่องเนี่ยเวลามันผ่านไป3ชั่วโมงเนี่ย4ชั่วโมง5ชั่วโมงพอ6ชั่วโมงยายหนูบอกโอ๊ยเพิ่งจะครึ่งทางเองยังต้องเหลืออีกตั้ง6ชั่วโมงตั้งครึ่งทางคือรู้สึกท้อเบื่อการเดินทางมากๆนะคะการเดินทางจากสหรัฐอเมริกามาประเทศไทยเนี่ย ของยายหนูเนี่ยนะทางแถบยายหนูอยู่เนี่ยยังระยะเวลาในการเดินทางยังสั้นนะ ทั้งแถบที่ป้าอ้อยอยู่เนี่ยยังหลายต่อกว่ายายหนูนะยังมีระยะเวลาในการเดินทางไกลกว่าค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงกว่าด้วยนะยายหนูเลือกที่จะอยู่แถบเขาเรียกว่าอะไรนะ แถบที่ใกล้ๆกับเอเชียนะ ชอบตรงนี้ที่ว่าอยู่ใกล้กับแถบเอเชียเวลาเราจะเดินทางเราไม่ต้องต่อเครื่องเยอะแต่ตอนที่อยู่阿拉สก้าเนี่ยโหต่อเครื่อง3ต่อ4ต่อแล้วรู้สึกแบบเรารู้สึกอึดอัดกับข้าวของที่เราจะต้องสัมภาระที่เราจะต้องขนไง อันนี้ก็ เราลงจากสายการบินเกาหลีนะ ก็จะมีอาหาร อีกแล้วนะคะมาขึ้นสายการบิน อันนี้น่าจะเป็นของเดลต้าแล้วนะเนี่ย นี่หนูจำไม่ผิดน่าจะเป็นของเดลน่าจะเป็นลงจากเดลต้าแล้วนะแล้วก็มาขึ้นอีก เอเชียนาแอร์ไลน์หรือเปล่านะ อันนี้เป็นสเต็กอกไก่นะคะสเต็กอกไก่น้ำราดขึ้นมาที่มันเป็นน้ำซอสคล้ายๆกับสปาเกตตี้เนี่ยเหมือนเปิดกระป๋องแล้วก็เอามาใส่ให้เลยไม่ได้ปรุงรสไม่ได้อะไรไม่ได้ทำคล้ายๆกับ คือรสชาติไม่ได้เรื่องอะ อันนี้คือวิธีการที่ยายหนูนั่งหลับนะคะเพื่อนๆยายหนูเอา กระเป๋าอาหารกลางวันของยายหนูเนี่ยมาวางไว้บนถาดที่สำหรับเสิร์ฟอาหารแล้วก็เอาไอ้ตัวหมอนที่คล้องคอเนี่ยเอามาวางอีกทีนึงแล้วยายหนูก็ซบหน้าลงไปนะคะ โดยกอดกระเป๋านั้นซึ่งกระเป๋ามันก็รู้สึกแบบมันสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะทำให้เราเนี่ย หลับได้นานยิ่งขึ้นอันนี้ก็ถึงประเทศไทยนะ ขั้นตอนนี้ไม่ใช่ต่อเครื่องอันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 7 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆยายหนูรีบเดินรีบต่อเครื่องคือไม่มีเวลาที่จะได้ถ่ายคลิปในระหว่างที่เราลงจากเครื่องบิน แตะ คือเข้าที่ประเทศเกาหลีนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการเช็คอิน เรื่อง delay นะคะคือเครื่อง delay เรามันไม่มีเวลาที่จะเคลื่อนที่จะถ่ายกระเป๋าแล้วก็หรือว่าเครื่องนั้นน่ะเขาไม่เอามาวิ่งแล้วเป็นเครื่องลำที่ตกที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่าอะไรเงี้ยยายหนูก็สันนิษฐานไปนี่ก็ถึงเมืองไทยนะ ผ่านด่านตม.มาได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็รอรับกระเป๋านะ อันนี้เป็นคุณวัดนะคะ มารอรับวัชโนนะคะ มารอรับยายหนูเอาทุเรียนทอดมาให้นะคะ นะก็ เป็นมิตรภาพที่ดีนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ